นี่ ทุกคนเขาจะมาแบบนี้เลยนี่พันมาสวยๆแบบนี้นะคะนี่มีสองแพ็คแบบนี้ทีนี้ เนี่ยทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะทุกคนนี่มีใบ certificate ด้วยนะคะนำเข้านะคะเยื่อใบหม่อน นะนำเข้ามีใบ certificate รับรองว่าไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมีอ่ะนี่นะคะ1ซองเนี้ยคุณชงได้3แก้วอ่ะ นะคะ2 ถึง 3แก้วแล้วแต่เลยนะคะเอาแช่น้ำร้อนใส่ชงถ้าถามว่าแล้วกินวันละเท่าไหร่ล่ะ วันละ1ซองกินตอนไหนกินก่อนอาหารกินตอนท้องว่างหรือมีอาหารแล้วห่างอาหารประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง นะคะแล้วก็แคปซูล1เม็ดเดี๋ยวให้ดู ทุกคนแล้วแคปซูลเราทำมาจากพืชนะคะมีฮาลาลทำมาจากพืชโอเคไหมนี่นะคะ กินได้คนที่เป็นอิสลามคนที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะเป็นแบบนี้ นี่นะคะเสร็จแล้วก็แกะเลยนี่แบบนี้นี่อยากให้ดูอยากให้ทุกคนเห็นเป็นแบบนี้ค่ะไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาเป็นสมุนไพรบดละเอียด สมุนไพรฤทธิ์ร้อนบดละเอียดนะคะนี่ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาวงเล็บด้วยเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนบดละเอียดแล้วเอามาใส่ในแคปซูลแคปซูลตัวนี้ก็ทำมาจากนะคะ ทำมาจากพืช นะคะทำมาจากพืช เพราะฉะนั้นอันนี้สมุนไพรทั้งหมดมีใบ certificate นำเข้านะคะเป็นพืชทั้งหมดเพราะฉะนั้นกินอันนี้1เม็ด อันนี้1ซองกับอันนี้1เม็ดอันนี้ได้3แก้วอันนี้1เม็ดโอเคไหมเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนที่ไม่ใช่ยา เราบดสมุนไพรละเอียดเพราะเรามีแปลงปลูกออร์แกนิกเอง23ไร่นะคะเรามีแปลงปลูกออร์แกนิกเอง23ไร่แล้วอันนี้เราสั่งนำเข้าเป็น ปลอกแคปซูลทำมาจากเปลือกสนนะคะปลอกแคปซูลทำมาจากเปลือกสน แล้วก็ซองทำมาจากเยื่อใบหม่อนเห็นไหมเพราะครูกินเองมา9ปีเพราะฉะนั้นทุกคนทุกอย่างต้องเป็นพืชสมุนไพรเพราะว่าครูใช้อวัยวะเทียมนะคะใช้อวัยวะเทียมแล้วถ้าคุณอยากสุขภาพดีขึ้นพอเกิน1เดือนคุณค่อยเพิ่มเป็นแคป2นะคะสมมติว่ากินไปแล้ว1เดือนพอเดือนที่2 3 4 5เพิ่มแคป2แล้วก็เพิ่มอันนี้แล้วแต่จะเพิ่มไม่เพิ่มก็ได้บางคนเพิ่มเป็น2ซอง3ซองแล้วแต่มาแล้วหยุดได้ไหมหยุดได้นะคะพอคุณดีขึ้นงดก็กินน้อยลงหรือว่าอยากงดกินเลยก็ได้แต่คุณก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะมันจะได้ไม่กลับมาอีกเด็กน้อยทานได้ค่ะ ส่วนใครที่เป็นม้า อย่าเพิ่งกินฤทธิ์ร้อนเด็ดขาดนะคะ แนะนำให้กินชาชง เพราะมันจะกระทุ้งน้อยทานแค่เป็นซองก็พอ นะคะแล้วทานแค่วันละ1เดือนหนึ่งเราค่อยเพิ่มเป็น2 3คนเป็นกรดไหลย้อนทานได้ไหมคะทานได้แต่แนะนำให้ทานนะคะก่อนหรือหลังอาหารแค่5นาทีสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนสมมติว่าทานก่อนอาหารประมาณ 5-10 นาทีหลังอาหารก็คือหลังแค่ 5-10 นาทีเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันคนที่เป็นกรดไหลย้อนน่ะจะมีเซนซิทีฟเพราะว่าครัวเป็นกรดไหลย้อนนะคะราคากล่องหนึ่งนะคะราคา350แต่ไม่ต้องห่วงโคตรคุ้ม